วันนี้จะพามากินเบอร์เกอร์ที่อร่อยที่สุดเท่าที่เคยกินมาเลยทุกคน ที่ลุงเจี๊ยบเบอร์เกอร์ตู้ดำ จอดขายบริเวณขอบอ่างเก็บน้ำบางพระ มาทีไรรอคิวทุกที นี่หมูสูตรพิเศษหมักเองเลยนะจ๊ะ ขนมปังก็ทำเอง จะบอกว่านุ่ม หอมไม่เหมือนใคร นี่ทีเด็ดอยู่ที่น้ำซอส บอกเลยว่าอร่อยมาก เลยต้องสั่งน้ำซอสกลับบ้าน ขวดละ แปดสิบห้า บาทเอง มาทีไรนะ ก็เห็นลุงเจี๊ยบทำออเดอร์ไม่หยุดเลยนะทุกคน ส่วนนี่ของแอมสั่งหมูชีสเบคอน ว้าว ได้มาแล้ว นี่เบคอนเกรียมๆหอมคู่กับชีสฟินๆ อร่อยเหมือนเดิมไม่เปลี่ยน เบอร์เกอร์ร้านลุงเจี๊ยบราคาเริ่มต้นแค่ สี่สิบ บาทเอง ร้านจะอยู่ตรงศาลาทางหลวงอ่างเก็บน้ำบางพระศรีราชานะ